เอาแล้วก็บอกกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ รายเรนเจอร์กันนะครับผมโอเค วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาซ่า บาร์อัศวินกับเจสสิก้าขี่ม้าเอ้ยไม่ใช่ โอเคอากาศเย็นครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตารางล็อกอินทำอย่างกับว่ามี มีอุปกรณ์ของมันงั้นแหละ ทำเหมือนกับมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามางั้นนะ โอ้ เรนเจอร์ที่เช้าขายเพิ่มได้อะไรไม่รู้ช่างมัน อะไร อ๋อ อะไรสามารถรับเรนเจอร์เจ็ดดาวขึ้นไปแน่นอน นี่ฮะเป็นการทดสอบว่าไม่ได้เล่นมานาน คนนกดูดิ ทีมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเวลก็ไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เล่นนะ ตังก็ อยู่อยู่กับที่ โอเคอุปกรณ์ใหม่ไม่มี โอเคสองครั้งพอนะครับผม ยกเลิกสองครั้งพอ สุ่มกันเลยไหม โอเคผมสุ่มกันเลย สุ่มกันแล้วผมเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยได้แล้ว ว้าว เฮ้ยตัวอะไรครับ ฮันนี่ครับผม ฮันนี่ผู้แข็งแกร่งครับผม เออกาชานี้ไม่คุ้มแน่นอนร้อยเปอร์ เออตัวเปล่าแบบ โอ้เบาเทพประยุทธ์ นึกว่าพออประหยัด เอ้ย เดนิสมาทำไมครับตัวแจก ไม่คุ้มตัวใหม่ไม่ได้สักตัว ได้มาสักตัวก็ยังดีครับผม ถ้าได้มากดไลค์ครับผมอย่าลืมกระทืบอะไรนะครับผมถ้าได้ ตัวที่สี่ครับ เอ่อ เจ็ดดาว ตัวที่ห้า อ่ะ โอ้ หก อ่ะ ไม่นะแค่นี้ล้มละลาย ไอไอกาซากากเอ้ยเอ้ยยาไม่มีอะไรครับ ดวงผมไม่ไม่ดีเอง ผมเป็นคนไม่มีดวง ได้เลย ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าเจสสิก้าตัวใหม่ นี่มันเจสสิก้าขี่หมู ใบหน้าอันหล่อเหลาพวกมึงเหมือนกันเสียเหลือเกิน เสียเหลือเกิน โอเค เอามาให้ตัวนี้ละกันนะ นี่ไง ของอีเวนต์ก่อนฮะ สังเกตได้ว่าไม่มีตัวใหม่เลย ไม่มีอะไรใหม่ เออ พวกนี้เอามาทำอะไรดี เอามาย่อยไหม เอามาย่อยเลยไหม เจสสิก้านี่ย่อยเลย ตัวกาก ย่อยไปเลยฮะ ตัวฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ห้าตัวแล้วโว้ย ฮานฮาน ฮานไม่เอา ไม่ต้องการนะ เอ่อ ตัวดาวตัวที่ไม่แม็กไม่มีเหรอ ปาดเอาไป รู้สึก มันมีวิธีวิธีหนึ่ง เออตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนเนาะ เอออยู่ไหนนะ เออเอไอตัว อ๋อ เออ ตรงนี้ไม่ได้เล่นนานลืมเลย โอเค เอ้าทำไมไม่รับ ก็ดีอยู่ ได้อันต้ามา เกรงเข้าไป เออ อยากรู้สาเหตุทำไมเราถึงไม่เปลี่ยนห้องทดลองวะ หรือว่ามันมีตัวน่าสนใจ อ่ะ โอเค จริงด้วยนี่ไง น่าสนใจ ไปทีมใช่ไหม โอเค ตะกี้ไม่ไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่ได้เหรอ มันเพิ่มเยอะเกินไปนะบางที นี่ต้องออกเข้าใหม่ ก็ไม่แน่ผม ปีนี้ผมอาจจะทำให้ลิซ่าแม็กก็ได้นะ เดี๋ยวดึงไปไม่ได้หมายความว่าไง เอ๊ะ ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้หมายความว่าไงวะ กดไม่ได้ สัมผัสไม่ได้ ไอ้บ้า เออ สัมผัสไม่ได้ สัมผัสไม่ได้ เออ เฮ้ย ใจเย็น ไม่เอาแน่ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่ได้จะออก โอเค ได้แล้ว อัพเข้าไปครับ จาก สองหมื่นหกพัน ใช่ไหม อัพแค่หนึ่งเวลมันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเพิ่มเยอะไปนะบางที บวกสิบว่ะ ปาดโหดเกิน ลิซ่าตัวนี้วิวัฒน์ให้กลายเป็นอันต้าแล้วก็มาอัพใส่ดีไหม บ้าเปล่าวะ ใครจะบ้า เอาลีโอนามาอัพเพื่อเอามาอัพใส่ตัวนี้ ไม่มี เย็ดโด ตัดต่อได้ โอ้โห ยอด เนนิดมาเพิ่มระดับเลย อันนี้แม็กแน่นอน ต้องเอาตัวเวลน้อยๆก่อนครับ เพราะว่าถ้าเอาตัวแม็กตั้งแต่แรกๆมันจะไม่ดีฮะ เห็นไหมมันเริ่มจะ เอาเฮ้ย ผมถ้าให้เดาวัตถุดิบไม่พอ อ้าวเฮ้ย อันนี้เวลเยอะสุด แต่ไม่ได้ หมายความว่าไง นั่นเดี๋ยวช่างมัน เรามี เรามาเราเรามีตัวสำรอง ตัวสำรอง อ๋อ ได้เหมือนกัน โอเค อัพเข้าไป เอาตัวนี้ไหวไหม ไม่ไหว ต้องตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้ก็ไม่ไหวหมายความว่าไง อืมอืม เติม วิวัฒน์ไม่ได้จริงด้วย ว่าแล้ว สับปะรด บล็อกโคลี่ เอ้ย ได้ครบพอดีเลย อืม สับปะรดหนึ่ง บล็อกโคลี่สอง บล็อกโคลี่ แม้ถ้าเร่ง speed จะโอ โอ้ my god เราไม่เรื่องมาก และสาเหตุที่ไม่ได้เล่นนานรู้ไหม มันคืออะไร นี่เลย นี่เลย ไอ้บ้ายังไม่ได้ตีกิว เวลาจะหมดแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไปเลยครับ บ๊ายบายครับ โอเย่.